สวัสดีนะครับ วันนี้ครูเฟิร์สจะมาสอนการตั้งหารพหุนาม ครูเฟิร์สเขียนการตั้งหารใหม่เลยนะครับคำเตือน คลิปนี้ไม่มีการเต้นครับอ้าวตัวอะไรมาเต้นนี่ออกไป จะเรียนแล้ว โอเคออกไปแล้ว <laughs> เรามาเริ่มเลยนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆนะครับ ให้เราดูตัวที่ถูกหารก็คือ x กำลังสองนะครับ ตัวนี้นะครับตัวแรกเราดูแค่เฉพาะตัวแรก กับตัวแรกของตัวที่เอาไปหารเขาคือตัว x พูดง่ายๆก็คือว่าเอา x กำลังสองเนี่ยหารด้วยก็คือเขียนด้วยส่วน x พอตัดทิ้งเนี่ยจะเหลือแค่ x อย่างเดียว ใช่ไหมเราก็เอา x ตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณกับเลข1 x คูณตัวหน้าตัวหน้านะ x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณกับบวก1ก็กลายเป็นบวก x นะครับ แล้วก็เอามาลบกันนะคราวนี้จะลบกันได้เท่าไหร่ x กำลังสองลบ x กำลังสองกลายเป็น0อ้าวแล้วลบ 4x ลบกับบวก x อ่ะ ถ้าเรางงเราก็เขียนนี้ลูก ลบ 4x ลบกับนะบวก x ก็เท่ากับลบ 4x บวกคูณลบเป็นลบ x ซึ่งลบ x ก็กลายเป็นลบ 5x อ่ะข้อนี้คือลบ 5x โอเคไหมตรงนี้ก็คือลบ 5x นะลบเลขกันธรรมดา ลบพหุนามกันธรรมดา เราก็ดึงเอาลบ5ตรงนี้นะครับ คราวนี้ตรงนี้เป็นลบ 5x ตรงนี้เหลือลบ5เอาลบ5ตรงนี้ลงมานะ ก็แบบชักลงมาง่ายๆลงมาธรรมดาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนเดิมให้ดูตัวแรกของตัวนี้ก็คือลบ 5x นะครับ ตรงนี้ก็ลบ 5x เราก็เขียนไว้ตรงนี้ลบ 5x นะ ส่วนตรงนี้คือ x ก็ตรงนี้ก็คือ x โอเคไหมครับ แล้วก็ตัดทิ้งมันจะเหลือแค่ลบ5ก็เอาลบ5มาใส่ตรงนี้ลบ5คูณกับ x เป็นลบ 5x นะลบ5ตรงนี้นะครับ เอาลบ5ตรงนี้นะ เฉพาะเลขลบ5เนี่ยคูณกับตัว x เข้าไปข้างหน้ากลายเป็นลบ 5x แล้วก็เอาตัวแรกตรงนี้คือลบ5เนี่ยคูณกับบวก1ลบ5ตรงนี้นะครับคูณกับบวก1ก็กลายเป็นลบ5พอลบกันปั๊บเลขเหมือนกันทั้งหมดเหลือเป็น0คำตอบข้อนี้คือ x ลบ5ตอบ x ลบ5ถ้าน้องคนไหนอยากให้ครูสอนเรื่องอะไรนะครับ ให้พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็พิมพ์มาให้หัวใจครูด้วยก็ได้นะครับ พิมพ์ถูกใจแล้วก็พิมพ์มาที่คอมเมนต์เลย น้องคนไหนอยากเรียนกับครูเฟิร์สนะครับ สามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ มีวิธีการติดต่อทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ